ล้างเห็ดเสร็จเรียบร้อยครับ ดูครับดอกสวยๆเลยครับ อยากชมนะครับ การหาเห็ดของเราเป็นยังไงครับ ติดตามรับชมได้นะครับ นี่บานแล้วครับ แต่โคนใหญ่มากครับ ดูก้านเห็ดครับ ใหญ่จริงครับ โอ้โห เต็มไม้เต็มมือเลยครับ ดอกนี้ก็ใหญ่มากครับ โอ้หลุดละ เป็นยังไงครับ ใหญ่ไหม ถามใจเธอดูครับผม ออกแล้วครับ กว่าจะออกเล่นเอาหอบเลย โอ้โห ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับเนี่ย เสียดายมากเลยครับ สวัสดียามค่ำคืนครับผม นักล่ารัตติการครับ เสียงดังนะครับ ติดถนนครับผม ที่เกียจไปตัดเสียงเพลงใส่ครับ ติดลิขสิทธิ์เยอะมากครับ เอาแบบดิบๆเลยครับ เรามาหาเห็ดโคนกันครับผม โผล่มาจากดินใหม่ๆเลยครับ ยืนงงในดงเห็ดอีกแล้วครับวันนี้ จีสวยๆเลยครับ นี่ใหญ่มากครับผม ตรงจุดนี้อีกสามดอกครับผม จัดเลยครับ นี่ นี่ดอกใหญ่ครับ เอาดอกเล็กก่อนครับ เจอก็เจอรากไม้แล้วล่ะครับ มันรากไม้หรือมันเห็ดนะครับน่ะ โอ้เห็ดครับ สวยด้วย ดอกนี้ครับ จัดเลย ดูแล้วน่าจะรากจะลึกครับ นี่รากลึกจริงด้วย สวยอีกแล้วครับ สามดอกติดๆใหญ่ๆ เสียงดังเลยนะครับ โอ้ สวยครับ สวยสุดๆ โอ้โห สุดๆจริงๆ จุดนี้ได้สามดอกสวยๆ จุดนี้สี่ดอกครับ จัดเลยครับ สวยๆเลยครับ จุดนี้สองดอกครับ โอ้โหดูครับผม ไม่อยากจะพูดเลยครับ แบบ อะไรกันครับนี่ อ้วนอ้วนอบอวบ ดูครับ สวยๆอีกแล้ว จุดนี้จุดเดียวครับ ได้เจ็ดดอกครับสวยๆครับ ไปไปดูจุดอื่นกันครับ ดอกนี้ก็สวยๆอีกแล้วครับผม จัดไปครับโอ้สองดอกติดกันเลยครับ
ไม่ซื้อหมดหรอก
อันนี้อันนี้กำลังจะโผล่เนี่ยเราจะไว้พรุ่งนี้นะครับเรายังไม่เอา เอานี้ก่อนครับ โอ้โหเด้งขึ้นมา สวยเลย โอ้ยาวครับ ตีนยาวมากนี่ สวยๆอีกแล้ว ดอกนี้ก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันครับ สวยๆอีกแล้ว ข้างๆก็มีดอกอีกดอกหนึ่งไปจัดดอกสวยก่อนเลย
ดินแข็งหน่อย
อืม สวยๆครับผม หวานเจี๊ยบอีกแล้วครับ ตรงจุดนี้ครับ หลายดอกเลยครับผม กำลังโผล่มาเนี่ยครับเนี่ย ใช่หมดเลยครับเห็ดนะครับ ดอกที่ยังไม่โผล่เราไว้พรุ่งนี้ครับค่อยมาเอาเอาดอกสวยก่อนครับ
ดินแข็ง
ดินแข็งครับ สวยละครับ ดอกนี้เล็กครับ แต่ดูตีนเห็ดจะลึกไหมครับ
ดินแข็ง
เพื่อนบอกดินแข็ง โอ้ อ่ะได้นิดเดียว อ่ะดูต่อครับ สามดอกครับผม ดอกนี้ยังไม่เอาครับ เอาไว้ก่อนครับ จุดนี้ก็หลายดอกมากครับ เนี่ยใช่หมดเลยครับเนี่ยกำลังโผล่นะครับ นี่ก็ใช่ครับ เอาดอกสวยก่อนครับ เสียงรถดังนะครับ ติดถนนเลยครับผม เขาหาเห็ดกันที่ป่าเราหาเห็ดกันในเมืองครับ โอ้สวยครับสวย อยู่ในรูปวกเลยครับผม เห็ดปลวกของจริงครับ
อืม
เจอรากไม้ครับผม ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ อ่ะพอได้อยู่ครับ เล็กๆกำลังเป็นคำพอคำพอคำครับ นี่ดอกหนึ่งครับสวยๆครับ ดอกนี้ไม่ใหญ่มากครับตะมุตะมิ เล็กๆพอคำพอคำ โอ้แต่แต่ก้านยาวนะครับ อย่าดูถูกเขาครับ ก้านยาวครับโอ้สวยเลยก้านยาว ไม่ใช่ทุเรียนนะครับเห็ดครับ จุดนี้สองดอกครับผม ดอกนี้สวยครับ ดอกนี้ก็พอสวยครับไปเอาดอกใหญ่กันก่อนเลยครับ ต่อกันเลยครับ
แข็งนี่
รากไม้ครับ สวยๆอีกแล้ว
ขืนแปดดูนี่ นับปั๊บแปดเลย
จุดนี้สิบห้าดอกครับผม ดอกนี้สวยสุด จุดนี้สามดอกครับผม สวยๆอีกแล้ว ดอกที่สี่ครับ ดอกที่ห้า ดอกที่หกครับผม ไปเอากันครับ โอ้สวยครับ สามดอกสวยๆครับผม ทำไมเราถึงหาเห็ดตอนกลางคืนครับ ก็เพราะว่ากลางวันเราทำงานครับผม ดอกนี้ โอ้ ดอกนี้ก็สวยอีกแล้ว ตีนเห็ดลึกเลยครับผม สวยๆครับ โอ้ ยาวสวยเลยครับ โอ้ ยาวสวยเลยครับผม นี่หวานละหวานอร่อยครับ มาดูดอกนี้ครับ จะน้อยหน้ากันหรือเปล่า ดอกนี้ใหญ่กว่า น่าจะยาวกว่านะครับ สวยๆครับผม อบอวบอีกแล้ว สองดอกครับ นี่หนึ่งดอก นั้นอีกหนึ่งดอกครับ รากไม้จะได้หรือเปล่า จิ้มได้อยู่ครับ ไม่เป็นไรครับ ยังได้อยู่ อ่ะ ต่อด้วยดอกนี้เลยครับ วันนี้เสียงรถดังมากครับ สวยๆครับผม ดอกนี้ตีนเห็ดน่าจะลึกนะครับ ใช้ได้อยู่ครับผม ดอกนี้ก็สวยอยู่ครับ เหมือนจะผอมนะครับ <laughs> นี้ไม่สวยครับ ทิ้งเอาไว้ทำเป็นเชื้อครับ เดี๋ยวปีหน้าเราไม่ได้กินครับ จุดเดียวสิบดอกสวยๆครับ สวยงามครับผม